ก่อนเจาะเลือดนะเจ้าทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ จะยากจะได้ฮื้อเลือดตรงบริเวณปลายมือของเขานะคะ ออกได้ง่ายนะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมมีเทคนิคมาแนะนำน้อยหนึ่งเนาะ คนวัยหนุ่มวัยสาวเนาะ การไหลเวียนของเลือดเนี่ยไปบริเวณส่วนปลายมันจะมีหนักอยู่แล้วเนาะ เวลาเจาะเลือดเนี่ยเลือดก็จะออกได้ง่าย ฉะนั้นเราก็บ่มีปัญหาแบบเอ้ยเจาะเลือดเลือดก็พุ่งเลย แต่ถ้ากรณีที่ว่าเป็นผู้สูงอายุนะเจ้าเนาะ มือของเปิ้นเนี่ยค่ะ จะบ่ค่อยมีเลือดมาเลี้ยง ฉะนั้นก่อนทำการเจาะเลือดเจาะน้ำตาลนะเจ้า ข้าเจ้าแนะนำว่าควรจะต้องมีการบริหารนิ้วนะเจ้า โดยอยากจะได้อะเจ้า อันนี้นิ้วมือเนาะ ทำข้างมันก็บีบบีบบีบฮื้อบริเวณนิ้วที่เราจะเจาะเนี่ยค่ะ เปิ้นมีเลือดมาเลี้ยงพอแล้วหลังจากนั้นพอเจาะเลือดก็จะเพียงพอสำหรับการเจาะตัวน้ำตาลปลายมือของคนค่ะ ง่ายๆเจ้าสามารถแชร์กันออกไว้ได้เลยนะเจ้า ส่วนข้อมูลนี่หากใครที่ว่าต้องการเครื่องเจาะนะเจ้าเนาะ เครื่องเจาะน้ำตาลแบบขนาดพกพาผู้สูงอายุกำได้ง่ายเพราะว่าเต็มโอ่งมือเลยนะเจ้า ก็สามารถทักเข้ามาอู้กับข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมได้นะเจ้า